ตอนแบบนี้
กล้วยทอด Sorry sorry
สวัสดีทุกคนครับ ตอนนี้ผม ไม่ได้เจอกันนานแล้ว ไม่ว่างอัดนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกฮะ
อ้วน
อยู่พิษณุโลกครับ เขาบอกว่าเมืองสองแคว้นนั้นเด็ดนักนะฮะ
แคล
เขาก็มีคนบอกเขาว่าให้เป็นซอยโลกีด้วย ก็ไม่รู้จักเขาอยู่ที่ไหนนะครับ ตอนนี้ผมพักอยู่ที่โรงแรม
กูเลยซอยโลกีเนี่ย
โรงแรม โรงแรมโกลเด้นเพจครับอยู่
แฟนอย่าแท็กอิมนะ
อยู่ใกล้
ขึ้นหน้าผมอีก
อยู่ใกล้ๆกับ มหาวิทยาลัย เขาเรียก
เป็นเพื่อนมันนี่ลำบากใจมาก
มอนเลสวนครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ในห้องพักเลขหนึ่งหนึ่งสี่นะครับ ก็ ใครที่มีเพื่อนอยู่แถวนี้จะให้มาเจอผมก็ได้นะครับ ไม่ว่ากัน พาเที่ยวหน่อย อยากเที่ยว นะครับ
ไม่มี
อยากเที่ยวแล้วก็ ไม่รู้จักอะไรเลยที่นี่นะครับ ก็ไปไม่ถูกเหมือนกัน แต่เดี๋ยวเหมือนจะมีเจ้าถิ่นมาพาผมไป ก็หวังว่าเขาจะมาเร็วๆนี้นะครับ ก็ไม่ต้องแปลกใจว่ามาทำอะไรนะฮะ เรามาถ่าย ซี พี ฮะ พรุ่งนี้จะมีผู้หญิงคนหนึ่งถูกขอแต่งงานที่ มหาวิทยาลัยนเรศวรนะครับ เราก็จะไปเซอร์ไพรส์กลางมหาลัยเลย นะฮะ ก็ นะครับ ห้องดีฮะ ถูกด้วย เจ๋งด้วย หญิงเยอะด้วยนะฮะ ก็ อาบน้ำเสร็จแล้ว ก็เตรียมตัวที่จะ ถ้าได้ออกไปข้างนอกก็ดี ไม่ได้ออกไปก็ไม่เป็นไร ไม่ออกไปก็นอน เพราะพรุ่งนี้ต้องตื่นแต่ ตีห้าแน่ๆนะครับ เพราะว่าจะเซอร์ไพรส์แปดโมงเช้าเลยเช้ามาก นะครับ ก็ คิดถึงทุกคนด้วย แล้วก็อะไรอ่ะ คิดถึงคนที่กำลังเดินทางอยู่เหมือนกันนะครับ ก็เป็นห่วง เหมือนกัน เดินทางดี
เอ้ยมาแล้ว
เฮ้ยมาเว้ยเฮ้ยมาได้ไงวะ
ๆเนาะ เดินทางดีๆฮะ ปลอดภัยเช่นกัน ผมก็เดินทางไกลเหมือนกัน แล้วก็พรุ่งนี้คงจะกลับกรุงเทพเลย คิดถึงทุกคนมากครับ มีอะไรก็ทักทายมาได้นะฮะ หวังว่าจะได้เจอกันเร็วๆนี้นะครับ แล้วก็ฝากติดตามรายการด้วย ใช่ พรุ่งนี้วันจันทร์ ซี พี มีอยู่ ฝากดูด้วยนะครับ พรุ่งนี้คงจะไม่อัดคลิป เพราะกลับไปคงจะนอนตายดีกว่า
เจ้าของโปรแกรม
ยังไงคืนนี้ก็ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ ทุกคนที่ต้องไปเผชิญรถติดในกรุงเทพของวันจันทร์นะครับ
ดาวน์โหลดทูล็อก
แล้วก็ ผมไม่ได้อยู่คนเดียวนะ ตอนนี้ จริงๆ ทุกคนคิดว่าผมอยู่คนเดียว ไม่จริง ผมไม่อยู่คนเดียว พี่เอกทักทายหน่อยครับ
สวัสดีครับกำลังดาวน์โหลดเพลงพี่ต้อมอยู่ ขอทำงานก่อน
โอเค ก็ฝากบอกอิมด้วยครับว่าพี่เอกคงไม่ได้ออกไปไหนนะฮะ คงจะเป็นแค่นกแลและฟิล ที่จะออกไปลันลา ตามภาษาวัยรุ่นเพราะพี่เอกแก่แล้ว พี่เอกไปไหนไม่ไหวแล้ว
แล้วพิมพ์อะไร
นะครับ
พี่แก่
หมดวัยอะพี่เอกอะ
โอ้
นั่งเล่นคอมอยู่ในห้องอย่างเดียวนะฮะ ก็ไม่ต้องห่วงนะฮะว่าพี่เอกจะไปไหนได้ นะครับ บ๊ายบายทุกคน